ผมก็ระหว่างเดียวพ่อที่ตุก
อ้าวโอเคพี่น้องเนาะโอ้ย กำลังคิดต่อเฮ็ดอัน
แล้วเขาก็เอาผ้าไปข้างออกมา
อันนี้พี่น้องเลย
เฮ็ดหยัง
หาเล็กสิบตะปูสิบไปเทิงมุจักเลย
ต่อเฮ็ดห้าง
สิบเลยตู้ เบิดเลย
หาอยู่เทิงอ่ะตู้
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว
แท้
เมื่อแล้ว
มีแต่หมากกระโพดกับสาลีนี่
ย้ำตัวนี้ใช่นี่
มันบ่ออกน้ำหัวสะไครนี่ซอย
สามโต
ย้ำใช่นี่
ค่อยแน่ให้มันออกมีกลิ่น
ยึดตัวนี้แล้วนี่ไว้นี่
หอมแน่
เออย้ำลง
บักเทิด
เออ
กูมากินบ่มาม่านี่
แม่นตอกแล้วนะ
เจ้าก็บ่เอิ้นผัวว่าไอ้เทิดกับเจือให้เกียรติกันแม่เป็นผัวกับเมีย
อ้าย
เออ
มากินบ่มาม่านี่
ข้าวกินคอยกินบ่ได้ป่ะสิ
ไวไว
แน่แล้วพอแล้ว
บ่แม่นมาม่า
โอเคเนี่ย
แน่พี่ตึง
บาลาเพิ่นเพิ่นว่าไวไวนี่นะ
แม่นบ่
แต่ตัวนี้ก็ได้บ่
โดย
จะได้บ่มีเตียงไว้นั่ง
เป็นจะได้บัด
ได้ปะ
กินเนาะ
เอาเอาตั้งจุดนี้มา
โดย
เออเอาตัวนี้
ก็ออกไปข้างนี่พอได้หามเตียงมานี่แล้วนั่งกิน
พอดีเอาสดมันใส่พวกบอลนั่นเลยค่ะ
พอมุงออกไปเสื้อละเสื้อเตียงมานั่งกินพักไว้นี่พอ
เอาก้อนสากกระเบือแล้วนะ
เอา
ออกไป
ส่งเขับไปได้เลย
นั่งเรียนก็พัว
ให้ ให้หันคุ้งบอลมือบอลจัดอูเลย
กินนะโอ้ย
ว่าเขาจะเอาประมาณใดแล้ว
ได้พื้นที่นั่งว่างวางนี่
ตัดออกดอก
เหลือพัว
เอาขับไปเลยยังตู้ขับไปในเลยตู้
มันผัดผัดจีนั่นพูดเนาะ
ฮะ
มัน
ไหน
แคบ
เอาขับไปให้แฮมไก่คุณ
เออต่อกันไป มันไม่ได้ชุดนี้ก็ฉันตอกมีนะเจ้าเอาค้อนไปตอก
ฮะ
เนี่ยครับเบา
เบิ้งบ้าพ่อเพชร
ลงแล้ว ถ้าปูปูปูก็แม่นแล้วก็เอาพากระจาดข้างนั่นก็ได้เรื่องน้อยบ่
มันก็อันนั้นแล้ว
แม่นแล้ว
บ่ได้เป็นนะบอกกับไผนะ
เบิ้งนะบ้าพ่อเพชรยัดไม้ที่นี่อยู่นี่ฮะ
มันเป็นอยู่
เอา
ข่อยมันเป็นวิศวกรแล้วได้ข่อยนะ
มัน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 คุมกับแป้นบางกำไพ
เออ
ฮะ
มันจูกับแป้นแล้ว
ลุย
เอาผ้าบักข้อลงหนึ่งก็ได้แล้วมันคาเด็กตะปูชื่อเด็กตะปูทึงนะ
เอ
เล็กตะปูห้องไม่ได้ตอกหรอก
อ
เออเอามาตอกเอามาตอกมุกถอดออกมาตอกมุก
เบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พับพับมันก็พับมันก่อนพ่อแม่
เรียบลงแล้วถอดมาตอกมุก
อืม
มันหนีมือบ่าจันอูก็
เอา
ข่อยได้นี่ฮะ
จัดการเด็กปูนะให้มันตอกมุกเจ้านะ
ตอกลงตอกลง
ปูนี่เนี่ย
ลุยลุยทีมงาน
แบบว่าปูออกแทนแล้ว
ออกแผนมีแต่เอามือชี้อย่างเดียวป่ะบอส
ไป แบบว่าโดนได้อีกแล้วดิ
โหดแห้ง
ว่าไปที่
โหดแห้งป่ะนี่ฮะโอเคป่ะตู้บังอยู่ตู้
เดี๋ยวเพิ่นให้
โอเคโอเคนะ
ลุยลุยลุย ต่อข้างๆมัน
ขอก้อนเบอร์ก้อนแนมก็หอมมันนี่ฮะ
เผาตลอดว่า
โอเคโอเค
จอด
ตายแบบนี้เนาะ
โอ้ ตายก่อน
ย่องได้ป่ะบอสขอย่องจ้ะฮะเนี่ยปูห้องบเหลม
ย่องบ่นะ
ไม่ยังนี่มันเปียกแข็งเลยได้ตัวนี้ฮะ
ไม่แข็งพอลุงว่าอยู่
ไม่อัน
ได้ยก
ไม่แสนคำ พยายามมันข่อยตก
เศษคำ
แม่นไม่คดข่อยตกนี่ ข่อยชื่อมาบริยาว
อย่าปากอย่าให้ใจอย่าปากอย่าตีอย่าให้ใจ
อ๋อ บอกความจริงพ่อแพทย์นี่มันอยากคัก
คักของข่อยนะ
เพราะว่ามันหัวมันเป็นตะข่ายเด้
ครับก็
ของแท้เนาะ
นับเป็นมาวันนี้พ่อน้องแพทย์
เดี๋ยวตอกแล้วก่อนห่านอย่าหายใจข่อยว่าอยู่
โอ้ มันแข็ง
เวลาตีตะปู
แล้วเขาไปยืมมันตัดก็ได้อะ
แม่น
คอยไปหายใจบาทนึงกินนี่ใจชะมกขาด
นี่นะ
บ่ได้บ่แพ้เลย
บ่ยากพอน้องแพทย์เด้พอเขาดังไพ่
เบิ่งบ่แพ้เขาจะออกมานอกพี่
ไปแถวนี้ก็ได้นะนี่ดังกันมีเตาเพราะว่าเอาง่ายมานี่ก็ได้ดังไพ่ที่ดังเตาใหญ่ทำเทียน จูดที่เหยื่ออยู่ฮะเห็นยังเด็ดตุ
งานออกมันขด
โอ้ย
มันแข็งแห้ง
เราหายใจกี่นี่
ไม่นี่ผมหายใจบาทนึงกินนี่
อย่าหายใจเด้ข่อยบอก
บ่หายได้อย่างใจขาด
เดี๋ยวปากกี่ติง
เป็นนี่ลีไอเดียข่อยเนาะ
แม่นสุดยอดเลย
เฮ้ย
ให้มาชิบเลย
บ่อยากโม่ก็ได้โม่เลยแบบนี้
ให้มาชิบเนาะ
ลองดูฮะอ่ะจะปูไปปูไปแม่น
แน่ตึ้งๆบัดนี้ฮะ
เดี๋ยวยัง จะสิบ้าชอบปูนะพ่อแม่
บอสองแผ่นพอดีเลยใช่ปะ
มันก็ได้ใส่มันปูที่มันก็ได้ใส่ไม้นั่นอีกแล้ว
หรือว่าเอาเอาอันนั้นมาต่อเจอทางพื้นนี่ละปูจริงวะ
เออ อันนั้นแล้วใครว่านะ
แล้วเฮ็ดมันเป็นห้องบ่ห้องมาได้ห้องไว้ไว้หรือไว้ไปเนี่ยห้องบ่จังครับ
เป็นล็อกบ่เป็นล็อกบ่ชี
ห้อง
เดี๋ยวว่าจะเป็นล็อก
เป็นล็อกบ่เนี่ย
เฮ็ดเป็นห้องบ่
เออ
ประตู
ถามเฮียบอสก่อนไหน
เฮ็ดเป็นห้องกับไม้ชีแปดมันใช้พื้นมันนี่
เออนั่นแหละ
ถามเฮียบอสก่อนได้ฮะ
ตอกพื้นขึ้นแล้วก็วางไม้ใช่เลย อ่ะมันก็โอเคแหละ
มันพอดีวะทางน่ะบ่พอดีกันงานอยู่อีก
พอดีพอดี อ่ะพอดีเหลืออีก พอดีพอกินนี่เดือมันประมาณนี้ เอายามาหวนมาทางนี้ก็ได้
เต้นเป็นร่องบ่ให้ลมพัดไปบ่
แม่น เวลาตั้งอย่างมันก็จะหมดตกบกคอม สุดยอดเพราะไอเดียค่อย
เออ
เอ้ย
เวลาลมพัดกับลมไว้ลูกคานี่เนาะ
ผมมีค่าผมมีค่า
นี่เล็กตัดไฟฟ้ากันเลย
มันบ่ตกฮอดลุ่มเลยเด้
เดี๋ยวบัดนี้
ไอเดียพอแผ่นนี่สุดยอดอะไร
วันนี้เขาจะได้ตัดอีก
อันนี้นะไอ้บอสเราบอกนะให้มันยาวออกมาแต่ว่านะ
ยาวมาว่าหันมานี่ก็ได้ทางนี้นะ
เออ
เออแบบว่าให้มันมีอยู่ชนนี่แน่แน่น้ำแน่นะพอแผ่นขยำตกอ่ะตีขอบใจนิดนึง ไอเดียบ่ธรรมดาเลยอันไอเฮียบอสนี่
เออตอนนั้นตีคอจะเอายาว
แม่นบ่
สุดยอดเลย
ออกแล้วไว้วางกระโตกเวลาฝนลิ้นล่ะบ่ให้มันนั่น
เออ
บ่ให้เปื้อนน่ะนะให้มันทำ
เอาไว้นะ
กระจาดเอาสีแอมได้ได้ชานี่แต่ว่างไปเงา
อ่า
มันแอมมาได้เด้
แอมน่ะนะเฮาก็แอมอยู่พื้นแล้วเว้า
อยู่ถึงเลยจ้ะ
แอมบ่ให้ไผลบ
อยู่เทิงเลยชะ
ฮะ
อยู่เทิงเลยชะ
ย่านผลพาใช่นะบ่
แม่มันไก่เปียกไว้แล้วหิ่ง
หากก็บ่ให้ออกไป นั่นล่ะค่อยก็จะให้มันพ้นถึงอันถ้วยเวลาเฮากินยานะ
ไอเดียบ่คือกันพี่น้องบัดนี้ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ทางเฮียบอสเพิ่นว่าแอมนี่แต่ค่าลุ่มนี่บ่ให้
นี่ปูไปนี่ละ
ลมพัดอันนั้นน่ะยากว่าซั่น
มันยาวไปรถทำนั้นนะ
ยาว
ยาวรถเราอยากตัดออกก็ตัดออก
กีกาได้เบาดีเอ้ย
โอ้ยตัดออกบ่ตัด
นี่นี่นะเห็นแบบนี้นะ
ไหน
นี่
ไปในแม่ยืมเล็กตัดฉบะนะจ๊ะ
ยืมไปช้างนี่เอาไม้มาตอกใส่ตุลุ่มนี่
เออนั่นแหละ
แล้วก็วางใช่เลยนี่
ไม่นะไม่นะมันไม่ที่มาตอกนะ
มันบ่ได้ยากได้เบาดีเอ้ยนะ
เฮ้ยนี่นี่ขออนุญาต
ไม่สั่นเยอะแยะไม่ใช่
นี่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 เอาแป้นเลยแป้นเลย นี่
มึงเด้อ
เออสั่นก็ได้เบาดีเอ้ย
เออ
ก็สิ
มันแหงเฮาเฮาแหงเฮาแหงหูมันถึงครับ
ไม่เอาไม่ได้
แม่น
ถึงถึงถึง เดี๋ยวมันก็ได้ตัดคือเก่าตัว
หาตะปูหกก่อน
มามามาทึกมาทึก
ไปสิปล่อยคลิปก่อนเด้อ
โอ้ยเหนื่อยดิ กูจะปล่อยคลิปกันนี้
แทกแป้นก่อนแทกแป้นก่อน
ดีเมาลิ
ตัวสั้นบ่
เอาสั้นสั้นสั้น
นะ พอดีเลย
กี่ไร่เด้ตัวเนี้ย
ไก่นี่เขาก่อนทางนี้ขึ้นนี่
โอ้ย ได้ป่ะนี่มันไม่แค้นบ่จักอ่ะตอกดูมันบ่แตกบ่
บ่แตกบ่แตก
ทำไมเอาตัวมันดีๆเนี่ย
ตัวของเขาเท่านี่นะ
ตัวแม่งอ่ะ
เห็นปะ
เขาไม่เลยจะป้าขอตัดเครื่องในโชว์นั้นเนี่ย
มันบ่มีเล็กตัดแต่เบาดิ
ฮะ
พอดีแล้วผมข่อยกินนี่ใส่นะอันนึงค่ะ
เออ
ผมก็ไปหา เอาออกไหม
ดีปะ
เออมึงเซ็ตบัวบัวนี่กูซอยมึงมัดแท้
ดู คลิปไอ้เทิดโทร
หายหัวพักบัวเด้
นอนคืน
เอามายังเงินตุ
เออของปลอมนี่มึงมัดแท้
เอามาให้มันหลายอัน ถือเลยบานี้
ใส่ทางกลางวะ
บานี้ขาดเอาออกขาดอ่ะถือเลยก็เห็นนี่
เออ
เออ
ไอ้เทิดของปลอมติดป้ายมัดแล้วก็
ขาดเอาออกทุก
เจ้าคอยสิตอกใบใด
ซอยมัดเลยนี่
ตกอะไรก็เอาเอาแล้วแต่เอาแป้งมาแป้งทีนี่ถือเลยรถ
เออ
แบบใด
เป็นเงี้ยงแล้วบอกกับไผ
เอา
เอาภาพน้องได้มั้ยนี่ข้างใน
โอ้
เอาครัวครัวให้ค่อยแน่ไอ้เทิดเอ้
ดึงแล้วพี่
นี่เอาแป้น
ย
เอาเอาออกเอา
มาใช่เอาแป้นมาใช่นั่น มันเหลืออยู่แล้ว
คอยเซ็กลาบงัวนี่
มันเหลือลายแต่แป้นมันหนักมันบ่มีเลยจะป้าชื่อตัดชื่อชื่อนี่ฮะ
เพราะอันนั้นรถแล้วจะไปให้เธอไปยืมมาตัดก็ได้ มาเร็ว
นี่นะไม่นี่ก็ได้นี่
หือขี้ไร อาจจะไม่ขี้ไร
มา
ใช้ค้อนเดี๋ยวเอาค้อนไม่ค่อย
นี่
อ่อนแอนะ
ออนแอร์โยกเพ่ไปเลย
มันอย่างกระปุกไปเบิด
ตะปูอยู่เท่าตะปูน้อยนะ
เชื่องเลยเพียงว่าดิ
คอยเอาตะปูใหญ่ลงมาดิ เอาตะปูหกเนาะ
นั่น
เอาขอจะเก็บไม้มาให้นี่
เออ
แล้วเขาจะล่างอ่ะเนาะ
ตะปูหกกับตะปูน้อยนี่
นั่นแล้วได้พี่น้องต้องช่วยกันไหม เนาะเฮียบอส
แม่นแม่น
เพราะว่าเอาลงมาตะปูแปดกับตะปูสิบกิน
เอาเอาตัวตัวมันแตกมาให้ค่อย
ซอยเบิ้งในบอลแล้วได้พี่น้องต้องช่วยเฮ็ด
ตัวแตกให้ได้ได้
ค่อยจะทับเอาขอย่านได้ใช้ตัวนั้น
แม่บอเฮียบอส
แม่นแม่น
พร้อม ตัวนั้นได้ใช้ตัวนั้นพร้อม
ให้มาชิปเลยบ่
ครับ
เนาะ
ให้มาชิปเลย
จะว่าเพราะพอเราแค่
เก่งอะไรนะพาแตกเฉย
ชั่วรถ
โอ้ยบ่อยากถึงย่องได้ค่อย
เก่งแค่นี่จัดโอนี่
ตะปู
ให้มาชิปเลยไปนี่ฮะ
เออเออตัวนั้นแหละปูเจือปูแปดนะปูหก
โอ้โหโอเค
เอ๊ะตอกแป้นเลย
คอยจะไปเก็บไม้มาเบิดก็เด้อพอน้องแพะ
ล่าสุด
โอเค
เก็บแป้งนี่
ไอ้เทิดนอนคืนแรก
อุ้ย เดี๋ยวเขา
โอเคได้ได้
วัดกันนี่เนาะ
กันเด้หาตู้
ตัดก่อนไปได้เปล่าลิ
ในหกโตบ่ซื้อพันหนึ่งต่อสี่ร้อยล้านเด้อ
เนี่ยเอายังไง
เก็บที่ไปดิ
ชู
บอกแน่
บอบอก
เอาไป
เออนี่
คันบอกถึงเลขกว่าจะซื้อเก่งในกับสมชลิดมาต้นมืออื่นนี่
นี่นี่ เฮ็ดเฮ็ดสองอันเลยหรือยาวสองอันเรียงกันเลย
เสียบ้าอะไร
ซื้อไปรถเด้อ
บ่ได้บ่
จะไปอยากเฮ็ดตัวทีบอะไรก็ได้จะเอาแป้นมาจู้กันอยู่นี่
เอา
คันซื้อรถจักรแล้วซื้อคันซื้อรถจักรแล้วซื้อไปรถจักรโลก
ไปดิ
เดี๋ยว โอเคต้องได้ตัดแล้วตุน
ตัดแล้ว เอาแกะมาตุ๊
จะได้แปดจะแปดอ่ะ
คุ้งจะบ่ละตุ
ฮะ
มันสิได้อยู่บ่ละ
ลองดูลองปลาดู อัน
บอกมัน
สมมตินั่นโผ
สิได้บ่ สิได้ตัวนี้
มันบ่เพียงเอานี่นี่นี่ถ่า
เออ ตอกเลยตอกเลยตัวนี้เพื่อนตอกเลย
รอวัดนะ
วัดอะไรนะ
นี่
แทกมันก็ว่ากูแทกนะอย่าว่าวัดนะ
เออได้เรื่องไหม
แค่นี้โอเค เก่งเลยบอกดิ
เฮ้ยไฟมันตัวอย่างยกย่องอะไรอะ
ไม่จะรู้ถึงโอลี่กับพวกนี้นะคอยจะ
จับไปหน่อยดิอันนี้
คดเลยดิ
บ่ได้ได้ฮอด
ที่ได้ง่ายพวก
ไอ้ฮอดด่าพี่จัง
อย่าหายใจอย่าหายใจเคยบอกนะ เวลาตอกอย่าหายใจ
ปิดโต๊ะครับ ตรงนี้พอไหม
แค่นี้ยัง
มา
เอาโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไม่ โอ้มันตอกบ่ได้เล่มนี่
คืนแรก
เอาเลยไม่เลยไม่ แค่นี้ยาวเลยตุ๊
นี่ใช้ตะปูฮะ
อันนั้นแล้วในถุงยางแล้ว ส่วนนั้นบ่ใส่ใส่กระเป็นตีกระเป็นอันนั้นเลยได้บ่
นะจับให้ ลุยลุย บ่เขาต้องใส่นี่ดิ
เอาตัวใส่ขอบมันนั้น
ตัวแต่เด็กก็จะตัดไป
นี่บ่
ใส่ซองเด้อบ่หน่อย
เอามีดไล่
ได้แล้วนะพอน้องแผลตอกนะ มือจากย่องตัวเอง
เนาะ
แม่น
ว่าเก่งอะลิ
พอ พอแผ่นเก่งลีตอกเล็กบางยาวกับบ่คด
เอานี่มันตกตรงนี้ไปดิ
ไอ้วะ
เออ
ยามเนาะ
ได้หมวกบ่ใช่
แม่น นั่น
แน่
เฮ้ย
ตอกได้ตะปูกับบ่ถือบัดนี้ฮะกำลังเงาะ
<laughs>
ไอ้ต้น
ตอกหลายๆแล้วเพื่อเอาตอกแป้นได้พอแพทย์
ห้องเรื่องมากินข้าวแล้ว
ตอกแป้นแล้วมันจากลอกนะ
นัก
เอาโอเคพี่น้องที่หลายก็ได้พี่น้อง
พอเวลาตอกแป้นป๊อกป๊อกป๊อกมันถอน
บางไปกะ ขอตัวตัวคลิปก่อนพี่น้องเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
ว่าเราจบคลิปแล้ว
จบอย่างนี้นะ
เอาพี่น้องบัดนี้ฮะมาต่อกันใหม่พี่น้อง
อ้าวต่ออีกแล้ว
แม่นมาต่อกันใหม่ยังบ่แล้วพี่น้องยังอยู่หม้อเก่าอยู่ดีนี่ฮะ ยังขาดได้เรียนจะมาพี่น้องตอนนี้ฮะ ป้าจันโอ
ไอ้ต้น
เมื่อยเขียนซอซีดนี่ฮะป้าจันโอ
ยัง
โอเค
อันนี้จ้ะ
เมื่อยเขียนเขียนซอซีดนี่
เห็นยังกันนะมัน
เมียเอิ้นมากินน้ำ
บ้าใหม่
ป้าใหม่
บ่
ลุกขึ้น
ลูกบึ้นๆบัดนี้ฮะ
เอิ้นมากินต้มมี่บ่
อ่าเป็นดีแต่ค่อยเนาะ
บ่ตึกผักแท้นี่พอลูกแท้
ให้มาชิปป่ะ
จบแล้ว
ไอเดียค่อยได้เนี่ย
ให้มาชิปเลยเนาะ
ผักแท้นี่
ผักวะ
แม่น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 
นี่ดิ
เป็นไง
เป็นไง
คักๆอ่า
ว้าย
หากว่าเถิด
พัตตีนเจ้าคืองามแท้นี่
ให้มาชิบเลย
ฮะ เป็นได้ปีแข่งนะมึงเนาะเด้อ
ให้มาชิบเลยบ่อย
ป๊อดมันห่มหนองลายบอนแท้นี่
มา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 ตอบตัวนี้ก่อนเลย
วัดแทกบังแป้นก่อน
เวิ้งมันได้น่ะ
ถึงบ่
นี่ประมาณนี้ยังมาอีกนิดนึงได้ยังมาพี่
เจ้าขึ้นเรือนแบบนั้นเลยบ่ตีนเจ้าฮะ เยอะ
เอามานี่
คันมาถึงมีตัวยาวไหน
มีบ่นั่งกินมี่เนาะ
ตอกตอกตอกเอาไม้มาก่อน
ยื่นเข้าไป ยื่นเข้าไปทางในคือเก่าเนาะ
ใช่เลย
สองเล็บเลยดิ สองเล็บ มาพี่มาพี่โอ้ยสำคุยเป็ด
แล้วไม่ใช่หอยเนี่ย
อ่อนบ่อ่อนบ่
อ่อนอ่อน
เป็นได้เป็นได้
หันชิบเลย
เออตัวหมูแข็งกว่าเหรอนะเฮ้ย
อืม
เอา เอาเอา
โอ้ใช่เลย ตัวตัวตัวฉันตัวยาวดิไป ทางนั้นดิ
อันนี้นี่นี่
อันนี้เด้
บุพาทางนั้นนะมันทำวัดก่อน
แล้วให้พอลูกแผ่นเอาเล็กตัดมาบ่
ไหน
ไป ไม่
เล็กตัดจะใช้แหละ
ยับไปอีก
หัวยับก็ได้นะนี่มันจะถึง นี่เลย
ไป
ลองใช้บ้างได้ตัวนี้ฮะ
เฮ้ยจะพาใช่ฮะตอกก่อน
อ๋อ
บ่ลองวัดให้
เอาแบบพอดีแล้วนะเบาลิมา
อ่า
นี่มันชนฝาเลย
เอาตัว
เอาชนพุ่นก็ได้ผม เออน้องบอกว่า
แป้นเขาทำแล้วนี่วะ
อันนี้ เออ
เอาเอาลงก่อนนะมันหนักนี่ของไอ้บอสนะ
เอาเบิ่ง
เอา
เอาให้กว่า
เอา
โอ้โอ้
บอส
ให้มาชิบเลย
ทำลาย
ว่าทำลายยังนะ
ส่วนมนุษย์บ่
ให้มาลุ้นให้ขาดเลย มาชิบกันมานี่
เอาไปลุยทั้งนั้นเจ้าบัน
คักคักคัก
แต่ว่า
คักแล้วมัน
เป็นพ่อน้องแพทย์ได้เห็นมันเป็นร่องไว้ตั้งน้ำป่า
แม่นบ่พอหรือแพ้
ไปตั้งน้ำป่ามันจะ
เก่งอีหลีไอ้นี่ออกแผ่น
มันจะบกคอมนี่
เยี่ยมเลย
ยามันล่มบ่
ถามว่าแฟนใคร
แม่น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 
สุดยอดแล้ว
สุดยอดของน้องแผ่นนี่เก่งอะไร
โอ้ย
เขาเขาดังไปได้มันก็บุกเกะก้ากันเพราะมันสูงตัวนี้เนาะ
แม่นแล้ว โมมากาใกล้กับเห็น ส่งไว้เนาะ
นี่
เวลาปิ้งกบซุ้มของป้าไว้อยู่รถก็ได้
มันบ่พอน้องแพทย์
แม่น
เป็นความประวัติบ่
มัน
แม่นแม่น
หนึ่งมามันกระชูงมากันยิ่งกว่าถึงอีก
บริจองแพทย์ก็
ดี
นะ
ดีไป
วัดได้ใช่หรือเปล่า
เอาเอาไปแจ๊ตัวตัวเก่า ไปดิ
เฮ้ยเอาปลูกเป็นเลยเนี่ย
ก็ฉันเล่นแล้วพอลูกแพทย์
เป็น
สอง
เช้า
ปลูกแล้วเมื่อวันที่บ่เป็น
ว่าสองมันเช้าฝ่ายเนาะ
เออ อันนี้ก็ยังเป็นนี่หากมันจะมันก็ออกเองนะ
เอาตัวยาวๆ
เอามาอีกให้แผ่นหนึ่งนะ
ใช่
เอาแผ่นยาวก็ใช่ตัวนี้
เห็นยาวเลยใช้ลำบากไปผู้
นี่นี่นี่
นั่นนะเอามามา
เอามาตัวยาวนะ
เอาไปเบิ่งดู
พอยังล่างอยู่มันเปื้อนขี้ดินนี่
บ่ยาวปานใดก็ได้นะแต่เดี๋ยวยาวกว่านี้น้อย
โอ้ล้างสะอาดเลย
มันแทกเอา
ล่างให้สะอาดให้มาชิบเลย
ปรับเลยว่า
ปรับเลยนี่ตู้
เอาพอดีป่ะ
อันนี้ก็ยังปลูกเป็น
ใช้ตัวนี้ได้ชูไป
ปลูกเป็นมันบัวลพานี่นะ
โอเค
เป็น
มันยังล่างขี้ตมออกอยู่
ชูมา
มันเปื้อนแห้ง
ไหนแต่เทิงนะนมมีนะกินน้ำนะกว่า
โอเค
เป็นเป็นลี่กินสองคน
ต่อวะ
เอาหมวกด้วยเอาหมวกด้วย
บ่เนี่ยนะ
มาเพิ่นมา
คอยต่อ
บกก็ได้
อ๋อต่อ
โอ้โหกับ โบกกับชอดหรอก
บ่เอาเอาปูนี่เอาอันนั้น
ไหนล่ะ
โบกกับแตกหรอกให้มา
เด็ เพราะว่า
ได้บ่ห้อง
ชิบรถก็ได้
เอาเอาอันนั้นเด็มเนี่ย
จำเจือห้องพัวมากินนะ
นี่นี่นี่แล้วคันมีได้กระป๋าได้เฮ็ดตั้งนั่งบัด
ไข่บ่ได้บ่
แงน
ที่บอกครับ
เลย
เด็ดล่างนะ
อุ้ย
ชิบเลย
จำได้ตัว
จำ
ได้อยู่เนาะ ห้องจัดเจียวห้องผัวมากินต้มมีนี่บ่
อ๋อเนาะเนาะ นี่เราตัดออกเนาะ
นี่โอเคล่ะ
ฮะ
บ่ตกว่าเฮ้ยน่ะ
ตัดก่อนเนาะ
หายตา
นี่แหละ
สร้างคนบ่
แต่จะตอกอะไรตัวเนี้ย
ตัดแล้ว
ยังไม่ได้ตอกแล้ว
ตอกเขามาได้ตอกมา
อืมเรื่องเรื่องคอเขายังไม่ได้ตอก
ไปใช้บนทางต่อ
ตอกว่าบ่มาตอกตัวนี้เนาะ
พอลูกแผ่ตอกตัวนั้น
ไหนวะ
ต้มใส่มะถั่วผักยาวบ่
ตัวใหญ่กว่านี้บ่มีบ่ ลงไป
เออตัวนี้นะ
อ๋อแต่ละปรุงสำเร็จรูปทำสิกินเมียเฮ็ดกินถ่าผัวเฮ็ดเวียก
บ่เอาตอกตัวนี้แล้วดิ ตอกได้
เขายังไม่ได้ตอกตอนนั้นพ่อน้องแผ่ไปตอกก่อนเลย เขากระยาเอาหนึ่งก็ได้เห็นเป็ดปองในนั้นหนึ่ง
ภาคบ่แบบนี้เนาะ
ได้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 
ผม
ภูมิใจว่าบัดนี้
แล้วถ้าพวก
น้ำจึงพัก
เหยื่อจะหมกข้างปั๊บสกูปลายเป็ดปองน้อยเดียว
เอ้ย
ปั๊บผ่านชิปเลย
ของเรา นี่ได้
เอาปรเวศก็จบกันนี่นี่
เดี๋ยวพอจบนะ
มันก็แซ่บแล้วเฮ็ดแบบ
ให้มันจบหิ่งก่อน
หมดแล้วมันเปลือกเขาอันนั่นดิ
เพิ่มหมูชุดได้หิ่งอ่ะ
ใส่น้ำปลาแล้วยังใส่เกลืออีก
เอาโอเคพี่น้องเนาะนี่ล่ะ
งานได้
เฮ็ด ต้องแอม เปิดง่วงแล้วก็แอมเนาะก็ได้ก็โอเค
ที่เหลือไว้ให้ตั้งนั่งบัดนี้ฮะ
ติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะสวัสดี
ใช้แซ่บลาบงัวนี่ ลาบงัวเป็นตัวได้แซ่บหวานนะ ลาบงัวได้สิ
ลาบงู
สุดยอดหามาชิปเลย
อ่ะอ่ะ
เอาไว้ในหัวตอง
โอ้ย
นี่อย่างสูลาบงัวแล้วเนาะ
แต่ไม่ได้มาคลิปเลย
เรียบร้อยชิปเลยพ่อพอเพชร
โอ้ย
ทีมงานได้ ช่วยกัน บอลไว้ช่วยพี่น้องเรียบร้อย ไอเดียพอเพชรไอเดียบ้าวจัดโอเก่งอาลี
นับกันนั้นแล้ว
กันน้ำปลาตก เวลาลมพัดมากับลมห้อยลมหันรถมันบดตรุมตารางมามาบ่ค่าไปพี่น้องเว้ยไอเดียสุดยอด สุดยอดอาลี
อ่า
โอเคบ่บอกไหม
พอลูกแพท โอเคโอเค
จ้างเจ้า
เนาะ
โอเคแม่สอนออนช้อนแม่เก่ง
บ่นี่นะ จ้างบ่นี่ฮะเพิ่นบ่เฮ็ดนะ
เป๊ะเลย
มานั่นน้ำบาดนี่
เป็น
ปากกระจาดได้ป่ะนี่
มา คอยจะ
โอ้ย
ต้องให้ประเทศมายืมเรื่อยจะป้ามาใช้มาเส้นก่อนก่อนปะ
แม่น
เพราะว่ามันยาวเขาต้อง
ให้
เวลามึงบอกพื้นกู
ได้ตัด ให้มันผู้ดีเด้
ให้บอเทิดยืมเล็กเลยก็ได้
ฮะ
หรือว่า
เวลาบอกพื้นเอา
ได้อยุเส้นหนึ่งนี่พอน้องแพทย์
แล้วก็ไปที่
ฮะ
ได้อยุเส้นหนึ่งตัวที่คอยเอามานี่
เด้อเราก็
ไปล้างมือก่อน
เส้นตัวลุมนี่ได้อยู่
แต่ก็เจ้าบ่ให้เอาแล้วก็ไม่ตอกไม่ตอกต้นเขามันประกาศได้
ที่เหลืออะไร ตัดตัดตัดไว้ให้ตั้งบัดนี้ให้บ้าจะโอนั่ง
โอ้ต้องเอาค้อนครับ
นั่งพักผ่อน
พอแพทย์ไว้
น้องแบดมากินมาม่าบ่
พอแพทย์ล้างมือได้ฮะ
บ่กินต้มมาม่าว่านี่ละ
กินเลยกินเลย
ล้างมือสูบยาบ่
แพทย์แล้ว
หรือว่าล้างมือกินข้าว
ต้นดอก
ฮ่า
บ้านนี้เราบ่กินน้ำบ่ละงัว
กินแล้วกินน้ำกัน
พ่อแบดเอ้ยเอ้ย
น้อย
จะมากินข้าวเฮือนคนบ่
กิน ข่อย
กูบักแมนมากินข้าวเฮือนคนนะไปเฮือนกับพวอนมามีกิน
ข่อย ข่อยย่านไข่กินข้าวเพื่อนคน
มันเป็นอะไร
<laughs> โอ้ยหยอกสบายซื่อๆนี่แล้ว ป้าตัวได้มาม่าโอ้
แซ่บๆแท้เนาะ
อันนี้ว่าเอิ้นผัวกกว่างเมื่อกี้นี่
เลย
ป้าตัว
แซ่บๆบ่
แต่แซ่บแท้ เอากินกินเจ้านะ
ทุกอย่างเลย
กินกิน
แต่เจ้าอิ่มข่อยก็ดีใจละ
เจ้าบ่อยากบ่
เฮือจะน้อยหูคุณนะ
ยังอยู่บ่บอสเลย
หากินมาเนาะ
แม่น อยากกินน้ำบ่บอสเลยตอนนี้
นี่ในเตียงนะไปเอามานะ
นี่พ่อน้องแพทย์
อ่ากินน้ำบ่บอสก่อนมามามา
เอาน้ำในกระตาแล้วตู้กระไฟนะมาช่างใส่
เอาโอเคพี่น้องเนาะนี่ละเฮ็ดหิ่งเฮ็ดเกิน ประตูประต่างเรียบร้อยนอนเซาในโอเคพี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเดือแต่พากระจาดได้ใส่นี่ตอกหิ่งตอกหยัง
ยังแต่แอม แอมผากระจาดนั่น บอลดังฟืนดังไฟแล้วก็ถือว่าจบ
บอลจูพื้นจูพายกะหวนหวนๆมาอีกหน่อยนึงก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีว่า
เอาโอเคพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่า
แมน
อย่าลืมเด้อ
สบายดีและสวัสดีเด้อ